เอาวิธีราคาทุนก่อนนะครับ ก็คือตัวอย่างนะครับ เราไปซื้อลูกไก่มานะครับ เป็นสัตว์นะครับ ซื้อไก่มา 500,000 ตัวตัวละบาทนะครับ ดังนั้นต้นทุนมันก็คือเท่าไหร่ครับ 500,000 บาทเนี่ยราคาทุนมาแล้วเริ่มต้นนะครับ ต่อไปมีการจ่ายค่าเลี้ยงดูไก่นะครับ โดยมีคนเลี้ยงดู1คนนะครับ โดยจ่ายให้ 1,000 บาทต่อวัน และเขาใช้เวลาเลี้ยงกี่วันครับ 45 วันใช่ไหม ดังนั้นก็เลี้ยง 45 วันก็ต้องจ่ายค่าแรง 45 วันนะ ก็จะกลายเป็น 45,000 นะตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ตัวละบาทก็คือ 500,000 บาทนะ ในการเลี้ยงนั้นก็ยังต้องเขาบอกว่าเมื่อไก่มีอายุ 45 วัน ลูกไก่ก็จะ มีลูกไก่คงเหลือ 400,000 ตัวอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับ มันแค่บอกว่ามันมีไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัดตัวเงินอะไรเลย แค่บอกว่ามันมีลูกไก่เหลืออยู่ 450,000 แล้ว จากเดิมที่มีอยู่ 500,000 เนี่ยเหลือ 450,000 แล้วเลี้ยงไป 45 วัน แล้วก็บอกว่า ระหว่างเลี้ยงลูกไก่มีต้นทุนค่าอาหารและค่ายาอีก 400,000 บาท ต้องจ่ายเงินไปนะครับ ดังนั้นไอ้ปากกาเขียวของผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น 500,000 45,000 และ 400,000 เนี่ย มันคือเงินที่เราเป็นผู้เลี้ยงเนี่ยต้องจ่ายออกไป มันก็ต้องถือเป็นราคาต้นทุนของเรานะครับ ในการที่เราจะต้องบันทึกด้วยราคาทุนนะครับ 500,000 45,000 400,000 นะครับ คราวนี้เราก็มาดูการลงบันทึกบัญชีนะครับ ปึ๊บ เนี่ย 500,000 45,000 400,000 ใช่ไหมครับ เริ่มต้นก็คือไปซื้อไก่มาก็เดบิตลูกไก่เป็นสินทรัพย์เอาไว้ก่อน แล้วก็เครดิตเงินสด ต่อไปนะครับ ไอ้ตัวนี้คือจ่ายค่าแรงมั้ง เดบิตค่าแรงเครดิตเงินสด ครับ แล้วก็ตัวนี้จ่ายค่ายากับค่าอาหารเนี่ยก็เดบิตลูกไก่เครดิตเงินสด ประเด็นก็คือว่า เงินที่เราจ่ายไปเนี่ยให้เราบันทึกเป็นสินทรัพย์เอาไว้หมดเลย เดบิตลูกไก่ เดบิตลูกไก่ เดบิตลูกไก่ทั้งหมดเลย ก็คือเท่าไหร่ครับเนี่ย 945,000 นะ
ใช่ครับ
บันทึกด้วยราคาทุนก็คือด้วยเงินที่จ่ายไปนะครับ